เป็นการเข้ารอบแบบแบ่งเค้ก อย่างปากีสถานเนี่ยชัดเจนมากมาประกวดเป็นปีแรกก็ให้ผ่านเข้ารอบไปเลย
ครับ
มีคุณแม่ที่แต่งงานแล้วอย่างโคลัมเบีย สาว trans ปีนี้มา สอง ประเทศ มีสาว plus size ที่เป็นที่
ครับ ก็สวยนะคนนั้นนะผมคนแชร์
เนปาลปีหน้าจักรวาลจะกว้างไกลออกไปอีก โดยการที่ไม่กำหนดอายุ
เสื้อผ้าหน้าผมรอบ final ของแอนโทเนียเนี่ยพี่ติดตรงไหนไหมในฐานะแฟนนางงาม
ไม่ติดเลย
ครับ
พี่ว่าสวยหมดแล้วนะพี่แอนโทเนียดีที่สุดอีกแล้ว
เนาะ
อ่า
ตกลงดีที่สุดยังไง
อ่า
ปีหน้าก็ต้องมีไหม
แล้ว
มี
ถ้ามันมีมาทุกปีแบบนี้
แล้วแล้วเป็นไปได้ไหมพี่ปุ้ยนี่
สาวไทยสวยอยู่แล้ว
ถูกค่ะ
ลงได้ไหม ปีนี้นางงามเข้ารอบทั้งหมด ยี่สิบ คนนะมีครบทุกประเภท
อืม
อืม
ทั้ง plus size นางงามมิสที่แต่งงานแล้วหรือว่าอย่างสาว trans ข้ามเพศนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่อนุญาตหรือประเทศที่มีความต่างด้านศาสนาและวัฒนธรรมก็เข้ารอบ
อ่าสาวข้ามเพศ
ยี่สิบ คนมาด้วย คือเข้ามากันหมดพี่หนุ่มคิดว่ายังไง
เป็นการเข้ารอบแบบแบ่งเค้ก
อืม
ไม่ไม่ให้
อืม
อ๋อ
ทุกคนเสียใจ
จ้า
อย่างปากีสถานเนี่ยชัดเจนมากมาประกวดเป็นปีแรกก็ให้
ครับ
อืม
ผ่านเข้ารอบไปเลย แล้วก็มีคอนเทนต์ด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นสาวที่นับถือศาสนาที่ไม่อนุญาตให้แต่งมุสลิมที่ไม่อนุญาตให้แต่งชุดว่ายน้ำ
มุสลิม
ครับ
ก็เป็นชุดว่ายน้ำสวยเลย เป็นชุดว่ายน้ำที่คลุมไปหมด
อ่า
ชุดราตรีก็คลุมไปถึงศีรษะแล้วเป็นปากีสถานที่หน้าตาสวยมีคุณแม่ที่แต่งงานแล้วอย่างโคลัมเบียและสามารถเข้ารอบสามเอ่อเข้ารอบห้าคนสุดท้ายได้
อืม
อ่า
อืม
ซึ่งเก๋มากเป็นแม่ลูกหนึ่งที่พี่นึกว่าเขาเข้าสามด้วยซ้ำนะ
เออ
อยากให้เขาเข้า
เออ
มีทั้งสาวทรานปีนี้มาสองประเทศ
ครับ
ประเทศอะไรโปรตุเกสป่ะ
อ่า โปรตุเกสคนหนึ่งแล้วก็มีสาว plus size ที่เป็นเอ่อที่
ครับ ก็สวยนะคนนั้นนะผมคนแชร์
เนปาล
ก็สวยนะ
อ๋อ
อ่า
เป็นเนปาลที่อวบแต่ไม่มีหน้าท้องเก๋มากเลยนะและพี่จ้าปีหน้า
อ่า
ครับ
อืม
จักรวาลจะกว้างไกลออกไปอีกโดยการที่ไม่กำหนดอายุ
อ่
อืม
คุณยายอายุเก้าสิบก็
า
ก็มาได้
สามารถมาประกวดได
มาได้
อ่า
้เป็น Miss Universe ได้
แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อแอนโทเนียได้มงขึ้นมาจริงๆอ่ะ
น่า
ผมเชื่อว่าประเทศอื่นเขาก็จะมาคิดอย่างนี้เหมือนกันนะ
ก็ไม่แน่มีสิทธิ์คิด
ว่าเนี่ยประเทศ
เนาะ
มีสิทธิ์เหมือนกัน
นี้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ก็เลยได้มงนะเขาอาจจะคิดได้เนาะ
อ่า
นะฮะก็มีความเป็นไปได้
เออ อยากถามพี่หนุ่มเลยเพราะว่าอยากให้พี่หนุ่มเนี่ยวิเคราะห์อยากให้วิเคราะห์เลยนะครับพี่ว่าวิเคราะห์หน่อยเสื้อผ้าหน้าผมรอบ
อ่า
final ของแอนโทเนียเนี่ยพี่ติดตรงไหนไหมในฐานะแฟนนางงาม
ไม่ติดเลย
ครับ
พี่ว่าสวยหมดแล้วนะพี่เขาเขา
เนาะมีแต่คนวิเคราะห์ว่าสวยมาก
ฮะ สวยหมดแล้วสวยมากจริงๆแล้วเขาสวยทุกวันนะพี่พศตั้งแต่
อืม
อืม
วันไปเก็บตัวตั้งแต่วันเดินทาง
ใช่เพราะว่า
สวยขึ้นด้วยนะผมว่า
อะไรก็
เพราะว่าผู้จัดอย่างพี่ปุ้ยอย่างเงี้ยเขาอุดทุกรูเลยที่
สวยมาก ค่ะ
ๆอ่า
มันรอยรั่วตรงไหนเขาอุดหมด
อ่ะแล้วอย่าง
ประหลาดมากเลย
แฟนนางงามบางคนมองว่าชุดราตรีกับรอบ
อืม
prelim กับรอบ final เนี่ยมันคล้ายกันมากเลย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นโทนสีของชุดความ see-through เลยทำให้รู้สึกมันไม่แตกต่างหรือเปล่าเลยอาจจะพลาดคะแนนตรงนี้ไปหรือเปล่าพี่
ก็สำหรับพี่ไม่มีอะไรนะคือชุดราตรีก็สวยดีแล้วก็ทั้งสองชุดก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยทางทางทางในการออกแบบแล้วก็จริงๆแล้วเป็นสองดีไซเนอร์ด้วยเป็นสอง
ครับ ครับพี่ อืม
อืม
ดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศเราด้วยปีหน้าจัดที่เม็กซิโก
ครับ การไปคุณบอส
อ่า
แล้วพี่พศถามว่าปีหน้าจะส่งใครดี
เออ
เออ
คืองี้แฟนนางงามตอนนี้ยังไม่หายอกหัก
อืม
ฮะ
เมื่อเช้านี้ยังมีลูกสาวบางคนยังแบบโอ้โหพี่ลาบลำพันธ์ว่าไม่ไหวยัง
อ่ะจริง
move on ไม่ได้อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วเขาบอกนี่ เมื่อหลายปีก่อนนะตอนมาริยาเข้าห้าแล้วไม่เข้าสามอ่ะเธอก็เป็นแบบนี้เธอก็พูดกับฉันว่า
ครับ อืม
ปีหน้าเราจะส่งใครดีจะมีดีเท่ามาริยาไหม
ครับ
อ้าวถัดมาเป็นน้ำตาลดีก็ดีอีก
อ่า
อ่าก็
เออ
อ่า
ดีดีขึ้น
พอปีน้ำปีน้ำตาลโอ้ยพอหลักน้ำตาลไม่เข้าฉันจะ
จะอืม
เลิกดูฉันอย่างอ่ะปีหน้าก็ดูอีก
ก็ดูอีก
แล้วพอมาเจออแมนด้าบอกโอ้โหอแมนด้าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วไม่เคยมีอ่าพอถัดจากอแมนด้ามา
อืม อืม
แอนโทเนียดีที่สุดอีกแล้ว
อ่า
ตกลงดีที่สุดยังไง
อ่า
ปีหน้าก็ต้องมีไหม
แล้ว
มี
ถ้ามันมีมาทุกปีแบบนี้
แล้วแล้วเป็นไปได้ไหมพี่ปุ้ยนี่
สาวไทยสวยอยู่แล้ว
ถูกค่ะ
ลงได้ไหมพี่ปุ้ยเนี่ย
พี่ปุ้ยได้สิเพราะเขาไม่จำกัดอะไรแล้วอ่า
เออ พี่ปุ้ยลงเองเลยไม่ต้อง
ได้หมด
อืม